สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ผู้ประมูลเพิกเฉยต่อเสียงที่มาจากห้องส่วนตัว และการนับถอยหลัง หกสิบ วินาที ก็ปรากฏบนหน้าจอขนาดใหญ่ ผู้ประมูลทั้งหมดในกลุ่มผู้ชม ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนได้อีกต่อไป แม้แต่นักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์ที่อยู่แถวหน้าก็ยังเป็นแบบนี้ หรานเซียนหยูจ้องมองรูปแบบหอกมังกรเงินบนหน้าจออย่างว่างเปล่า หลิวเฟิง ที่อยู่ข้างๆเขากำหมัดแน่นแล้ว วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหลิวเฟิงคือหอกมังกรขาว ซึ่งเป็นเพียงคำเดียวที่แตกต่างจากหอกมังกรเงิน แต่นี่คืออาวุธระดับพระเจ้า สิ่งประดิษฐ์อาวุธ สิ่งประดิษฐ์อาวุธเยี่ยมมาก หรานเมิงฉินไม่ได้ดูหยิ่งอีกต่อไปในเวลานี้ และเธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ตื่นเต้น เหรียญสหพันธรัฐ หนึ่งหมื่นล้านเหรียญ ถือเป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์อย่างแท้จริง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา การนับถอยหลังสิ้นสุดลง และไม่มีใครเสนอราคา ประมูลยังไง ต้องมีการยืนยันมากน้อยเพียงใดในการเข้าร่วมการประมูล รายการประมูลระดับหมื่นล้าน หนึ่งนาทีนั้นไม่เพียงพอสำหรับการติดต่อ และไม่สามารถที่จะประมูลได้ เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะโรงเรียนซือไดเคอร์ ไม่มีความตั้งใจที่จะขายหอกมังกรเงินนี้ แต่คำถามคือถ้าไม่ขาย ทำไมบ้านประมูลซือไดเคอร์ถึงเอามันมาประมูล หนึ่งหมื่นล้านนั้นไม่แพงเลย เมื่อเทียบกับสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้า หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจ่ายเงินในราคานี้จริงๆ ซือไดเคอร์จะสามารถประมูลสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดนี้ได้หรือไม่ ชั่วขณะหนึ่งบ้านประมูลทั้งหมดก็เต็มไปด้วยอารมณ์ เมื่อหลานเซียนหยูและคนอื่นๆเดินออกจากบ้านประมูล พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าตนเองยากจนอีกต่อไป แต่รู้สึกว่าตนเองยากจนเล็กน้อยมาก ถังหยูเก๋อเดินไปกับพวกเขาตอนนี้ ทั้งเจ็ดคนรู้สึกสูญเสียเล็กน้อย เรายังอ่อนแอเกินไป หลานเซียนหยูถอนหายใจถังหยูเก๋อเหลือบมองเขาและพูดว่าใช่ แม้ว่าเขาจะมอบสิ่งประดิษฐ์อาวุธนั้นให้กับเรา เราก็ใช้มันไม่ได้หลานเซียนหยู เงาของเจ้าคืออะไรกันแน่ พูดได้ไหมว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์อาวุธด้วย ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมา ทุกคนก็หยุดพร้อมกันและมุ่งความสนใจไปที่หลานเซียนหยู หลานเซียนหยูตกตะลึง เขาไม่ได้คิดถึงคำถามนี้จริงๆ เขามองดูวงแหวนสีน้ำเงินเข้มบนนิ้วหัวแม่มือขวาโดยไม่รู้ตัว สิ่งประดิษฐ์อาวุธงั้นเหรอ นี่คือสิ่งประดิษฐ์อาวุธใช่ไหม แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันเป็นอาวุธระดับพระเจ้าหรือไม่ แต่มันก็เป็นอาวุธพิเศษอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้น ทำไมแม้แต่แสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุก็ไม่สามารถปิดกั้นมันได้ มันมีลักษณะเหมือนทำลายไม่ได้งั้นเหรอ หรือว่าไม่มีอะไรทำความเสียหายมันได้ ข้าก็ไม่รู้ ข้าสวมมันไว้ที่มือมาตั้งแต่เด็กแล้ว ถอดออกก็ไม่ได้เลย ข้าเคยถามพ่อแม่ของข้าแล้ว พวกเขาไม่ยอมบอกอะไรว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าใส่มันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ในขณะนั้นเจ้าก็เห็นมันแล้ว หลานเซียนหยูบอกความจริง ถังหยูเก๋อมองดูเขาอย่างลึกซึ้ง รีบเร่งและพัฒนาการฝึกฝนของเจ้า ข้าอยากจะสู้เจ้าด้วยกำลังทั้งหมดของข้า หลังจากพูดเธอก็เร่งความเร็วขึ้น และหายตัวไปในตอนกลางคืนในไม่ช้า สิ่งที่เธอพูดเกี่ยวกับการต่อสู้อย่างสุดกำลังของเธอ รวมถึงเกาะต่อสู้ด้วย หลานเซียนโหยไม่ได้รับแรงบันดาลใจในการต่อสู้แต่รู้สึกทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย พลังวิญญาณของทุกคนแตกต่างกันมาก เจ้าบอกข้าเรื่องนี้ไหม ยิ่งไปกว่านั้น เจ้ามีเกาะต่อสู้ เมื่อไหร่ล่ะข้าจะตามทัน กลับไปฝึกซ้อมกันเถอะ หลานเหมืองเฉินสัมผัสตรงเฉียนเชียวที่อยู่ข้างๆเธอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ดอกบัวเทพเจ้าน้ำแข็งมีประโยชน์อย่างมากต่อทั้งคู่ พวกเขามีคุณสมบัติน้ำแข็งและหิมะ วัตถุจากสวรรค์และโลกชนิดนี้ ที่สามารถเพิ่มต้นกำเนิดและศักยภาพได้โดยตรงนั้น มีค่ามากจริงๆ แม้ว่าเงินออมส่วนใหญ่ของพวกเขาจะใช้ในตรงนี้ แต่มันก็คุ้มค่าอย่างแน่นอน ไปรายงานอาจารย์ก่อนเถอะ ข้าไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ถึงจะดูดซับมันได้ ตรงเฉียนเชียวยังคงสงบกว่าร้านเมืองเฉิน ร้านเซียนโยกล่าวว่า ให้ข้าให้คำแนะนำ พวกเจ้าสามารถพิจารณาดูดซับวัตถุสวรรค์และโลกได้ ในระดับนี้จากทะเลสาบเทพสมุทร พลังงานชีวิตในทะเลสาบเทพสมุทรมีมากมายมหาศาล และสามารถปกป้องเจ้าได้อย่างเต็มที่ เมื่อเจ้าต้องการพลังงานจากภายนอกมันก็เช่นกัน มันสมบูรณ์แบบเมื่อต้องเสริมตัวเอง ร้านเมืองฉินพูดด้วยความโกรธว่า เจ้ารอเล่นหรือไม่ ต้องใช้เหรียญตาระดับสีเหลืองสามเหรียญในหนึ่งชั่วโมง ที่นั่นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องใช้เวลานานเท่าใดในการดูดซับพวกมันทั้งหมด มันจะเป็นไปได้อย่างไร การดูดซับในทะเลสาบเทพสมุทรไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังจะเร็วขึ้นอีกมาก ข้ายังมีเหรียญตราเหลืออยู่ หากเจ้ามีไม่เพียงพอ ให้ใช้ของข้าไปก่อนนอกจากนี้ ยังมีของเฉียนเล่ย พวกเจ้าถือสมบัติสวรรค์และโลกที่มีราคาแพงเช่นนี้ เราจะต้องดึงผลสูงสุดของมันออกมาให้หมด หลานเซียนหยูกล่าวโดยไม่ลังเล หลานเมืองฉินมองไปที่เขาและมองไปที่เฉียนเล่ย เฉียนเล่ยพยักหน้าอย่างแรงโดยไม่ลังเล ถ้าอย่างนั้นกลับไปคุยกันก่อนแล้วถามอาจารย์ว่ามันจะดีหรือไม่ ตกลง ทุกคนกลับมาที่โรงเรียนซือไหลเคอร์และแยกทางกันระหว่างไปหอพัก เฉียนเล่ยมองย้อนกลับไปและเห็นว่าหลานเหมิงฉินและตงเฉียนเชียวไปไกลแล้วใบหน้าของเขาก็ก้มลง ผู้นำ ข้าอยากจะจ่ายเงินให้พวกเขาฝึกซ้อมในทะเลสาบเทพสมุทรจริงๆงั้นเหรอ นี่คือหลุมที่ลึกที่สุด ข้าไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหน พวกเขาจะฝึกซ้อมนานแค่ไหน หลานเซียนหยูเหลือบมองเขา ตอนที่เจ้าอยู่ที่บ้านประมูล เจ้าไม่ได้ใจดีมากงั้นเหรอ เจ้าต้องมอบความมั่งคั่งทั้งหมดของเจ้าให้กับผู้อื่น คือว่าข้า เฉียนเล่ยพึมพำ หลานเซียนหยูยิ้มและพูดว่า เจ้าแน่ใจว่าพวกเขามีเงินเพียงพอ ดังนั้นเจ้าจึงแสร้งทำเป็นใจกว้าง เพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากเหมิงฉินใช่ไหม ความฉลาดทางอารมณ์ของเจ้าค่อนข้างทรงพลัง ข้าจะไม่เห็นมันได้อย่างไร มันไม่ใช่ธุรกิจ เจ้าอ้วน ข้าอยากจะเตือนเจ้าว่าถ้าเจ้าชอบเหมิงฉินจริงๆ ความจริงใจมีความสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใด อย่าฉลาดแบบนั้น ถ้าหากเจ้าถูกค้นพบ เจ้าจะไม่มีโอกาสเลยจริงๆ หรือเฟืองที่อยู่ข้างๆ ตระหนักได้ทันทีและพูดขึ้นว่านั่นน่ะสิ ทำไมเจ้าอ้วนคนนี้ถึงเปลี่ยนไป เจ้าน่ะสิเปลี่ยนไป บุคลิกของเจ้าก็เปลี่ยนไป เจ้าช่วยอธิบายให้ชัดเจนหน่อยได้ไหมว่าข้าเปลี่ยนไปยังไง เฉียนเล่ยพูดด้วยความโกรธ หยวนเอินหุยหุยหัวเราะคิกคัก ข้าไม่ได้คาดหวังอย่างนั้น เจ้าอ้วนเฉียนเล่ย เจ้ามีแผนอยู่ใช่ไหม แต่ทว่าข้าไม่คิดว่าเหมิงฉินจะชอบเจ้า เจ้าอ้วนเกินไปดังนั้น เจ้าควรจะลดน้ำหนักก่อน เฉียนเล่ยดูเศร้าและพูดขึ้นว่า เจ้าคิดว่าข้าไม่อยากลดน้ำหนักงั้นเหรอ แต่ทว่าหลังจากเข้าร่วมกับเจ้าอ้วนสีทองแล้ว ข้าก็เริ่มอ้วนขึ้นเรื่อยๆ การกินน้อยลงไม่ได้ผล การกินน้อยจะเริ่มใช้พลังชีวิตของข้า ข้าลดน้ำหนักไม่ได้ มันจะหมดแรง พอโตขึ้น ข้าก็อาจจะลดน้ำหนักลงได้ก็ได้ ไม่ อย่างน้อยที่สุด เขาก็เปลี่ยนจากคนอ้วน กลายเป็นคนอ้วนตัวใหญ่ หยวนเอินหุยหุยหัวเราะเบาๆ เฉินเล่ยจ้องมองเขา อ้วนแล้วเป็นยังไง อ้วนแล้วน่ารักในช่วงฤดูร้อน เขาบังความร้อนให้ได้ และในช่วงฤดูหนาว เขาสามารถใช้เป็นเครื่องทำความร้อนได้ เมื่อเธอตกอยู่ในอันตราย ข้าก็ป้องกันเธอได้ โดยใช้พลังอันทรงพลังของข้าปกป้องเธอ ชายอ้วนเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด หยวนเอินหุยหุยกอกตา มาคุยกันเถอะเมื่อเจ้าสามารถเอาชนะใจเธอได้ ข้าจะกลับไปหอพักเหมือนกัน พี่ชายเชียนหยู เจ้าคนบ้าหรือเฟิง ข้าขอตัวก่อน หลังจากกล่าวคำอำลาทุกคนแล้วหยวนเอินหุยหุยก็เร่งความเร็วและมุ่งหน้าไปยังหอพักของเขา ในขณะที่วิ่ง เขาก็อดไม่ได้ที่จะนึกภาพถังยูเก๋อกลับมาอย่างโดดเดี่ยวเมื่อเขาจากไป เธอไม่ใช่หัวหน้าห้องอีกต่อไป บุคคลอันดับหนึ่งในปีที่สามอาจไม่ได้รับการยอมรับจากชั้นปีที่สามอีกต่อไป เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ เธอก็รู้สึกหายใจไม่ออกทันที ใช่แล้วนี่คือหยวนเอินหุยหุยที่กลายเป็นผู้หญิงแล้ว หลานเซียนหยูไม่ได้กลับไปที่หอพัก แต่ตรงไปที่ทะเลสาบเทพสมุทร การแข่งขันจบลงแล้ว ตอนนี้ข้ามีเงินเพียงพอแล้ว วันนี้ข้าจะไปฝึกซ้อมที่ทะเลสาบเทพสมุทร สวัสดีครับ อาจารย์ถัง หลานเซียนหยูทักทายด้วยความเคารพ เมื่อเขาเห็นถังเย่อีกครั้ง มาอีกแล้วงั้นเหรอ ข้าได้ดูการแข่งขันของเจ้าแล้ว มันดีจริงๆ เจ้าเป็นคนรุ่นใหม่ที่เอาชนะคนรุ่นเก่าได้จริงๆ การต่อสู้ครั้งล่าสุดของเจ้าแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนตอนนี้ เจ้าสมควรเป็นอันดับหนึ่งในชั้นปีที่หนึ่ง แม้แต่อาจารย์ของร้านด้านในก็มาถามข้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจ้า ดูเหมือนว่าเจ้าอาจได้รับการยกเว้นในเวลานั้น หากโรงเรียนอนุมัติให้เจ้าเข้าไปในร้านด้านในล่วงหน้าได้ ให้ความสำคัญกับโรงเรียนแห่งชีวิตของเรา ผู้อาวุโสซูเป็นหนึ่งในผู้ที่ดีที่สุดในสถาบันการศึกษาของเรา ข้าสามารถเข้าไปในร้านด้านในล่วงหน้าได้งั้นเหรอ หลานเซียนหยูรู้สึกงุนงงเล็กน้อย ถังเย่ยิ้มเล็กน้อย เป็นไปได้ แต่ทว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับเจ้าท้ายที่สุด การแข่งขันไม่ได้มีความหมายอะไรมาก ไม่ต้องพูดถึงว่าเจ้าได้ใช้วัตถุสิ่งนั้น เมื่อพูดถึงวัตถุสิ่งนั้น เขามองไปที่หลานเซียนหยู ดวงตาอดไม่ได้ที่จะมีความหมายมากกว่านี้เล็กน้อย หลานเซียนหยูถามอย่างสงสัย อาจารย์ถัง มีเงื่อนไขอะไรบ้าง ในการเข้าร้านด้านในก่อนเวลา ถังเย่พูดขึ้นว่า วิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับสองคำเป็นรากฐาน หากเจ้าสามารถทำชุดก่อต่อสู้ระดับสองคำได้ ก่อนปีที่สี่ เจ้าก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาได้ แต่ทว่าไม่มีใครสามารถเข้าไปร้านด้านในได้ล่วงหน้า หลายปีมานี้ จริงๆแล้วความหมายก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเกินไป การฝึกฝนในร้านด้านนอกก็ไม่แตกต่างกันมากนัก นอกจากนี้ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาของร้านด้านนอก ยังมีคนต้องออกไปฝึกซ้อมกันมากขึ้น แม้ว่าเจ้าเข้ามาในร้านด้านในล่วงหน้า เจ้าไม่สามารถข้ามขั้นตอนการฝึกนี้ได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าเข้าไปเพิ่มเติมการฝึกฝนของเจ้า ตกลงไหม อาจารย์ถัง ข้ามีอีกสองสิ่งที่อยากจะถามท่าน ไม่เป็นไรใช่ไหม หลานเซียนหยูมองไปที่ถังเย่อย่างคาดหวัง ปกติแล้วถังเย่จะไม่ค่อยมีอารมณ์ในการตอบแต่ตอนนี้เธอพูดขึ้นว่าถามมา หลานเซียนหยูกล่าวว่าอาจารย์ถัง วันนี้เราไปที่บ้านประมูล สหายของข้าทั้งสองเป็นวิญญาจารย์ที่มีคุณลักษณะน้ำแข็งและหิมะ พวกเขาร่วมกันประมูล ดอกบัวเทพเจ้าน้ำแข็ง ท่านคิดว่าพวกเขาจะมาดูดซับในทะเลสาบเทพสมุทรได้หรือไม่ มันจะใช้เวลานานเท่าใด อะไรนะ ดอกบัวเทพเจ้าน้ำแข็ง อายุหมื่นปีงั้นเหรอ ดวงตาของถังเย่เปล่งประกายสีเขียวเล็กน้อย เจ้า เจ้าได้ประมูลไว้งั้นเหรอ มันราคาเท่าไหร่ สามสิบล้านเหรียญสหพันธรัฐ หลานเซียนหยูกล่าวอย่างตรงไปตรงมา มุมปากของถังเย่กระตุกนั่นคือ ดอกบัวเทพเจ้าน้ำแข็งระดับหนึ่งหมื่นปี ในฐานะลูกศิษย์ของโรงเรียนแห่งชีวิต เขาคุ้นเคยกับวัตถุจากสวรรค์และโลกต่างๆเป็นอย่างดี และเขาก็ตระหนักดีถึงคุณสมบัติของดอกบัวเทพเจ้าน้ำแข็ง เขายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า คนหนุ่มสาวในปัจจุบันร่ำรวยมากในตอนแรก เราไม่สามารถคิดเกี่ยวกับการได้รับสมบัติดังกล่าวได้ ต่อมาเมื่อเรามีเหรียญตราเพียงพอ เราจำเป็นต้องใช้เงินมากขึ้น แต่มันก็มากกว่านั้น การดูดซับในทะเลสาบเทพสมุทรเป็นวิธีที่ดีที่สุด และข้าต้องบอกสถาบันการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะพวกเขามีแนวโน้มที่จะดูดซับพลังงานชีวิตจำนวนค่อนข้างมาก สำหรับเวลาที่ต้องใช้ในการดูดซับนั้น ข้าไม่สามารถตัดสินได้แต่อย่างน้อย ก็ไม่น้อยกว่า ห้า ชั่วโมงและอาจจะมากกว่านั้นเป็นสองเท่า และจะต้องใช้เหรียญตาสีเหลือง สามสิบ เหรียญ อะไรนะ เพิ่มเป็นสองเท่างั้นเหรอ หลานเซียนโหยมองเขาด้วยความประหลาดใจ ถังเย่พูดด้วยความโกรธว่า นี่เป็นการดูแลที่พิเศษอยู่แล้ว การดูดซับวัสดุจากสวรรค์และโลก ในทะเลสาบเทพสมุทรสามารถเพิ่มผลกระทบได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การปรับปรุงประเภทนี้ไม่สามารถวัดได้ด้วยเงิน ศักยภาพมีมากขึ้น การฝึกฝนจะง่ายขึ้นมากในอนาคต และที่สำคัญระดับเดียวกันจะมีพลังมากขึ้น ตราบเท่าที่เจ้าเพียงพอ เจ้าจะต้องไม่พลาด ดอกบัวเทพเจ้าน้ำแข็งระดับหมื่นปี เมื่อดูดซับแล้วความสามารถจะขยายสูงสุด ก่อนวงแหวนที่เจ็ดไม่มีใครที่จะถูกคอขวดขัดขวาง วางรากฐานที่ดีเยี่ยมสำหรับอนาคต หากพวกเขามีศักยภาพที่ดี ผลที่ได้ก็จะดีขึ้น หลานเซียนหยูกล่าวว่าเหรียญตราสีเหลืองสามสิบอันนั้นเพียงพอหรือไม่ ท่านต้องการที่จะเพิ่มอีกหรือไม่ ถังเย่กล่าวว่าเอาละเพื่อประโยชน์ของเจ้า ข้าจะสมัครให้พวกเขาโดยใช้เหรียญตราสีเหลืองสามสิบเหรียญจนกว่าพวกเขาจะดูดซับพวกมันทั้งหมด หลานเซียนหยูคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าก็ดีเหมือนกันอาจารย์ถังการประมูลวันนี้ยังมีผลไม้แห่งชีวิตซึ่งมีอายุหลายพันปีขายได้หลายร้อยล้านบาทนี่ผลิตที่นี่งั้นเหรอ ถังเย่ยิ้มเล็กน้อยอะไรนะเจ้าอยากกินมันใช่ไหมหลานเซียนหยูส่ายหัวอย่างรวดเร็ว ข้าไม่ได้อยากกินมันข้ายังเด็กอยู่ข้าไม่จำเป็นต้องยืดอายุของข้า ถังเย่กล่าวว่าผลไม้แห่งชีวิตยังมีประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของเจ้าด้วยพลังชีวิตสูงการดูดซับพลังงานชีวิตจากโลกภายนอกนั้นมาจากภายนอกสู่ภายใน การกินผลไม้แห่งชีวิตนั้นจากภายในสู่ภายนอกมันต่างกันมันบำรุงร่างกายวิธีต่างกันแต่ละคนก็มีฤทธิ์ของมันเองดูนี่สิในขณะที่ถังเย่พูดเขาหยิบถุงสีเขียวออกมาจากหน้าอกของเขาและหยิบผลไม้สีเขียวอมฟ้าออกมาจากถุงนั้นไม่ใช่ผลไม้แห่งชีวิตที่หลานเซียนหยูเห็นบนหน้าจอประมูลในวันนี้งั้นเหรอมันเหมือนกันทุกประการ ใช่ใช่นี่แหละมีเหมือนกันงั้นเหรอท่านท่านก็มีเหมือนกันจู่ๆหลานเซียนหยูก็เริ่มอิจฉา ใช่มันรสชาติไม่เลวขณะที่พูดถังเย่ก็หยิบมันเข้าปากแล้วและกัดทันใดนั้นกลิ่นหอมก็ฟุ้งไปทั่วทั้งห้อง น่าแปลกที่ไม่มีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งเกิดขึ้น ดวงตาของหลานเซียนหยูเบิกกว้าง สามร้อยล้านกินแค่นี้งั้นเหรอการเสริมแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตเป็นแนวทางหนึ่งในการฝึกฝนโดยโรงเรียนชีวิตของเราเรายังคงเลี้ยงดูตนเองต่อไปจนกว่าจะมีโอกาสทะลุทะลวงนักเรียนโรงเรียนชีวิตทุกคนสามารถรับได้ทุกเดือนแต่ไม่สามารถขายได้ ข้าสามารถที่จะกินเองได้ขณะที่พูดถังเย่ก็กินผลไม้แห่งชีวิตไปสองสามคำ หลานเซียนหยูอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเต็มปากเขาไม่เคยอิจฉาใครมากเท่าตอนนี้นั่นคือผลไม้สามร้อยล้านโรงเรียนแห่งชีวิตร่ำรวยขนาดนั้นเลยงั้นเหรออาจารย์ถังถ้าอย่างนั้น ข้าขอตัวไปฝึกซ้อมก่อนถังเย่เฝ้าดูหลานเซียนหยูจากไปด้วยความงุนงงและอดไม่ได้ที่จะยิ้มใช่เดือนละครั้งแต่ต้องหลังจากที่เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์แล้วเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์เขาจงใจละเว้นมาตรฐานนี้นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการละเว้นแต่เป็นซูเราที่ขอให้เขาละเว้น ตามคำพูดดั้งเดิมของซูเหราสิ่งนี้เรียกว่าการชักจูงด้วยคำพูด ในแต่ละวันในที่สุดหลานเมืองฉินและตงเฉียนเชียว ก็เลือกที่จะดูดซับดอกบัวเทพเจ้าน้ำแข็งที่ทะเลสาบเทพสมุทรแต่ทว่าผลที่ตามมาคือ เงินออมของพวกเขาเกือบจะหมดลงแล้ว ทั้งสองคนรวมกันจนเหลือเหรียญตราสีม่วงเหลือน้อยกว่าสองอัน โชคดีสำหรับพวกเขาในชั้นปีที่หนึ่ง การฝึกฝนก็เพียงพอแล้วในตอนนี้ การดูดซับหกชั่วโมงเสร็จสิ้นโดยไม่ล่าช้า หลังจากที่ดูดซับมันเสร็จแล้ว ทุกคนก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่า เป็นการใช้เงินอย่างดี อย่าพูดถึงศักยภาพที่เพิ่มขึ้นเลย พวกเขาทั้งหมดสวยงามยิ่งขึ้น ผิวหนังมีความโปร่งแสงมากขึ้นเรื่อยๆ และทางร่างก็เปล่งแสงอันล้ำค่าออกมาเล็กน้อย ทะเลสาบเทพสมุทรไม่ได้ฝึกฝนอย่างไร้ผล หลานเมืองฉินและตงเฉียนเชียว ต่างก็เพิ่มพลังวิญญาณขึ้นหนึ่งระดับ ตงเฉียนเชียวอยู่ที่ระดับ สี่สิบสอง และหลานเมืองฉินอยู่ที่ระดับ สี่สิบหก แต่บทบาทที่แท้จริงของดอกบัวเทพเจ้าน้ำแข็งยังไม่ปรากฏให้เห็น ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อพวกเขาในอนาคต พวกเขาทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการที่มั่นคงในการศึกษาและฝึกฝนในภายหลัง ทุกคนยุ่งยากมากทุกวัน ตั้งใจเรียนฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ